โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน ตัววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck ใหม่นะครับ ก็คือ deck Warlock นั่นเองครับ ก็เข้ามาจากบล็อกของ Shining Sunlight เลยนะ เป็นบล็อกใหม่เลย ตัว deck Warlock ครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีคนเล่นในอนิเมะ เพราะฉะนั้น skill นี่ก็ไม่ต้องหวังครับ ไม่มี skill ตัวละครเข้าแน่นอน โดยผมก็ใช้เป็น skill Attack Charge ครับ เป็น skill ไว้ปั๊มพลังให้ monster เราหนึ่งตัว ซึ่งตรงนี้คนจะใช้อะไรก็ได้ครับ ผมไม่ได้แนะนำอะไรพิเศษนะ skill เพิ่ม life point skill จั่วเทพอ่ะได้หมดเลยนะ อันนี้แต่ผมใช้เป็น Attack Charge เฉยๆเอามาปั๊มพลัง ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนครับไอ deck Warlock อันเนี้ยผมจัดขึ้นมาเพื่อความฮาล้วนๆนะตอนแรก เพราะว่าผมอะใส่ครบทุกตัวนะอ่ะถ้าใครเห็นเนี่ยผมใส่ครบทุกตัวเลย มีแค่ใบเดียวที่ผมไม่ได้ใส่ครับ ก็คือใบนี้นะไอเนี่ยกระจอกผมเลยไม่ใส่ อ่ะโอเคเราก็มาดู skill เลยดีกว่าครับ เริ่มจากตัวนี้เลย Warlock Meteor Dragon นะ มีความสามารถ 3 อย่างเลยนะใบนี้ เอฟเฟกต์แรกครับ การนี้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดของศัตรู ก็ถือว่าดีมากเอฟเฟกต์นี้ ความสามารถที่ 2 ครับ เมื่อการ์ดต่อสู้กับ monster ศัตรูครับ คุณสามารถทำให้ monster อีกฝ่ายครับ ที่ต่อสู้กับการ์ดไปนะเอฟเฟกต์ไร้ผลได้ แล้วก็ monster ทุกใบของฝั่งตรงข้ามครับ ที่มีชื่อเหมือนกับตัวที่เอฟเฟกต์ไร้ผลไปอะเอฟเฟกต์จะไร้ผลตามไปด้วย ก็ยกตัวอย่างครับ สมมติผมเอาเนี่ยไปตบโฮปนะ ไปสู้กับโฮปผมใช้เอฟเฟกต์ครับ negate โฮปไป และฝั่งตรงข้ามครับมีโฮปอีกตัวหนึ่งบน field ไอโฮปตัวนั้นครับเอฟเฟกต์จะไร้ผลตามไปด้วย ก็เป็นเอฟเฟกต์อะไรที่ดีนะ negate monster ที่ต่อสู้การนี้ได้เอฟเฟกต์นี้ไม่ติด once per turn นะใช้กี่ครั้งก็ได้เป็นอะไรที่ดีมากความสามารถอย่างที่ 3 ครับ ในช่วง battle phase ครับเป็น quick effect นะเอฟเฟกต์ความเร็วสูง คุณสามารถ ทำให้ monster Warlock ทุกใบครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 จนจบ turn ศัตรู จากนะครับ การนี้สามารถโจมตี monster ได้ 2 ครั้งใน battle phase ตี monster นะ ตีได้แค่ monster 2ครั้ง โดยเอฟเฟกต์ที่3ของการ์ดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ แต่ดูเหมือนว่ามันต้องให้ตัวนี้ตีก่อน ถึงจะกด skill นี้ได้ turn เรานะ ถ้าใช้ turn เราอะ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องให้มันตีก่อนนะถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ต่อมาก็ตัวนี้ครับ Warlock Fortier ครับไอตัวมีดปอกผลไม้ตัวเนี้ยเอาจริงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แนะนำให้ใส่ใบเดียวพออ่ะแนะนำให้ใส่ใบเดียวได้นะ แต่ผมใส่มา2ใบ มีความสามารถ2อย่างครับ เอฟเฟกต์แรกครับ ถ้า monster ธาตุดินเผ่านักรบของเราทำการ battle หลังคำนวณความเสียหายครับ คุณสามารถค้นหา Warlock การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งยกเว้นตัวมันเอง และจากนั้นครับ monster Warlock ทุกใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 จนจบ turn ศัตรู ก็เอฟเฟกต์นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต่อสู้เสร็จแล้ว แล้วก็ความสามารถอย่างที่ 2 ครับ ถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายตัวเอฟเฟกต์การ์ดลงสุสานครับอัญเชิญพิเศษ monster Warlock เวล5สูงกว่าจากมือจาก deck ได้ตัวหนึ่ง เอฟเฟกต์นี้จะได้แค่ turn ละครั้งเหมือนกัน ก็ถ้าตายใจเอฟเฟกต์การ์ดครับอาจจะพิเศษเวล5ขึ้นไปได้ตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะแล้วแต่เลย ต่อมาตัวนี้ครับ Warlock แก๊กทอสครับไอตัวน้องไก่นะตอนแรกผมเห็นมันถือน้องไก่นะ เมื่อ monster เผ่านักรบธาตุดินของเราทำการอัญเชิญแบบปกติครับคุณสามารถเชิญพิเศษการ์ดนี้จากมือได้ ก็เป็นตัวลงฟรีนะ อีกความสามารถครับถ้าการ์ดถูกลงสุสานโดยเอฟเฟกต์การ์ดศัตรูคุณสามารถเชิญพิเศษ monster เวล5ขึ้นไปที่ชื่อ Warlock จาก deck ได้ตัวหนึ่งครับหรือจากมือก็ได้ ก็คือ 2 ตัวนี้นะเอฟเฟกต์ที่2เนี่ยจะเหมือนกันนะเอฟเฟกต์ที่ 2 คือเหมือนกัน ต่อมาก็ Warlock Venti ครับ Venti มีความสามารถ 2 อย่างเหมือนกันเอฟเฟกต์แรกครับ ถ้า monster เผ่านักรบธาตุดินเราทำการ battle กับ monster ศัตรู ในช่วงความเสียหายครับคุณสามารถจ่าย life point 800 เพื่อทำให้ monster ที่ต่อสู้อยู่ครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 จนจบ turn แล้วก็ความสามารถที่ 2 ครับถ้าการ์ดถูกลงสุสานโดยเอฟเฟกต์การ์ดคุณสามารถเชิญพิเศษ monster เวล5หรือสูงกว่าที่ชื่อ Warlock จาก deck ได้ตัวหนึ่งหรือจากมือก็ได้ เอฟเฟกต์ที่2เนี่ยคือเหมือนกันนะไอ้3ตัวเนี้ยเอฟเฟกต์จะเหมือนกันเลย ซึ่งตัวเวนตีเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจครับว่าเจ๊แกนี่ทำไมดูสวยกว่าชาวบ้านเขานะอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องหรือฟิลเตอร์ก็ได้นะ หรือไม่ก็ผมอาจจะหลงเสน่ห์เจ๊แกไปแล้วก็ได้นะ แต่เสียดายงานนอกน้อยไปหน่อย ต่อมาก็ตัว Warlock Mammoth นะครับมันชื่อแมมมัสนะแต่มันคือแมมมอสแหละง่ายๆซึ่งไอตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นลูกน้องไคโดนะจากการเดาของผมเพราะชุดแม่งโคตรเหมือนเลย ความสามารถของตัวนี้ครับมี2อย่างเหมือนกันนะไอตัวนี้เป็น5ดาวนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่เวล4นะ ถ้าบน field เราไม่มี monster หรือ monster ของเราครับทุกใบเป็นเผ่านักรบ คุณสามารถใช้การเนี่ยแบบไม่ต้องสังเวยได้อันนี้คือเอฟเฟกต์แรกมันเนอะ ความสามารถที่2ครับ ถ้า monster เผ่านักรบธาตุดินเราทำการ battle หลังจาก คำนวณความเสียหายเสร็จแล้วคุณสามารถเลือกการ์ดเวทกับดักศัตรู1ใบครับทำลายทิ้งได้ จากนั้น Warlock เราทุกใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น200จนจบ turn ศัตรูเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ก็ถ้า monster ธาตุดินเราอะสู้เสร็จใช่ไหม ทำลายการ์ดมอนศัตรูได้ใบหนึ่งครับแล้วก็บวก200ให้ทุกตัว ก็ถือว่าเก่งอยู่นะแต่ต้องสู้เสร็จก่อนนะ แล้วก็มีอีกตัวครับที่ผมไม่ได้ใส่ครับก็คือตัวนี้ Warlock Orpis ก็สมควรแล้วที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์แรกครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะ ถ้าบน field เราไม่มี monster ครับหรือ monster เราเป็นธาตุหรือเป็นเผ่านักรบมันเลยคุณสามารถใช้การ์ดแบบไม่ต้องสังเวยได้ ความสามารถที่2ครับถ้า monster นักรบธาตุดินเราทำการ battle หลังจากสู้เสร็จครับคุณสามารถส่ง monster ธาตุดินเผ่านักรบจาก deck สุสานได้ใบหนึ่งจากนั้น monster Warlock เราทุกใบบวก200จนจบ turn ศัตรู เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ก็เป็นตัวปั๊มพลังนะแต่ปั๊มหลังสู้เสร็จไงคือหลังสู้เสร็จอะมันอาจจะตาย5ไปก่อนแล้วก็ได้ผมเลยไม่แนะนำให้ใส่นะแต่ก็ถือว่าเก่งอยู่แหละอนาคตอาจจะได้ใช้นะสมัยนี้ ต่อมาก็เป็นพวกการ์ดเวทมนต์นะครับ ก็เริ่มจากเวทมนต์ field Warlock Mountain ก่อนเลยนะครับไอใบนี้เป็นใบที่สำคัญมากนะทุกคนทุกคนควรมีนะใบนี้ มีความสามารถ 3 อย่างเลยนะ ถือว่าเยอะมาก เอฟเฟกต์แรก เมื่อการ์ดที่ถูกสั่งใช้งาน คุณสามารถค้นหา Warlock monster จาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่ง เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ เมื่อเริ่ม Battle Phase ถ้าบน field เราไม่มี monster เลย หรือ monster ของเราครับเป็น monster เผ่านรกหมดเลย คุณสามารถเชิญพิเศษ monster Warlock จากมือได้ แต่ตัวที่เรียกมาครับ ต้องไม่มีอยู่บน field อยู่แล้วนะคือห้ามมีชื่อเหมือน สมมติผมจะเรียกตัวเนี้ย แล้วบน field เรามีตัวนี้อยู่แล้ว คือผมเรียกไม่ได้นะ อันนี้ทุกคนต้องระวังนิดนึงนะ เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ ถ้า monster เผ่านรกเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้ คุณสามารถเอาการ์ดเนี้ยลงสุสานแทนการถูกทำลายได้ ก็เป็นเอฟเฟกต์ตายแทนนะ โดยการ์ดใบนี้ครับสามารถใช้งานได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าขึ้นมือเยอะอาจจะเกะกะได้แต่เอาจริงมันก็ถือว่าดีแล้วล่ะ เอฟเฟกต์แรกหาของ เอฟเฟกต์ที่ 2 ลงเพื่อนได้ เอฟเฟกต์ที่ 3 คือตายแทนได้ เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับตัว Mountain เนี่ย ต่อมาก็ใบนี้ครับ ไอ้ Warlock ไฟลุกนะ ผมเครียดอ่านชื่อมัน ไอ้ไฟลุกเนี่ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อบน field เราต้องมี monster Warlock นะ มีความสามารถ2อย่างครับ เอฟเฟกต์แรกครับ เมื่อศัตรูใช้งานเอฟเฟกต์ monster คุณสามารถ negate เอฟเฟกต์นั้นได้ เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ ในช่วง Battle Phase คุณสามารถ negate เอฟเฟกต์เวทกับดักศัตรูได้ หรือเอฟเฟกต์ monster ก็ได้ครับก็เอฟเฟกต์ที่2เนี่ยจะใช้งานได้แค่ใน Battle Phase แต่สามารถ negate เวทกับดักได้ แต่ถ้าเอฟเฟกต์แรกเนี่ยคือใช้ช่วงไหนก็ได้ครับ แต่สามารถ negate ได้แค่ monster เอาจริงมันนี้ก็สำคัญนะ จะใส่3ใบก็ได้แล้วแต่แต่ผมใส่แค่2ใบพอนะต่อมาก็การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับ Warlock Ordeal เราสามารถควบคุมการ์ดเนี้ยบน field ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น เมื่อการ์ดนี้ถูกสั่งใช้งาน คุณสามารถวางเม็ดเคาน์เตอร์ลงบนการ์ดเนี้ย3เม็ด แล้วก็อีกความสามารถครับ เมื่อ monster Warlock เราทำลาย monster ศัตรูได้จาก battle นะ ลงสุสาน คุณสามารถรีมูฟเคาน์เตอร์เนี่ยออก1เม็ดจั่วการ์ดได้ใบหนึ่ง ถ้าเคาน์เตอร์ไอเนี่ยหมดเมื่อไหร่ มันจะถูกลงสุสาน ก็ทุกครั้งที่ monster เราทำลาย monster ศัตรูจะได้จั่วหนึ่งแล้วมันมี3เม็ดใช่ไหมถ้าเขาว่าจะใช้ได้สูงสุด3ครั้ง ก็คือจั่วได้3ใบ จริงๆก็ใช้ยากกว่านะใบนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผมแนะนำไม่ต้องใส่นะ ต่อมาก็ใบนี้ครับ Warlock Spirit เป็นเวทความเร็วสูงเนอะซึ่งไอ้เจ๊หัวแดงเนี่ยมันมีเป็นการ์ดนะทุกคน แต่แค่เกมเนี่ยมันยังไม่เอาเข้า อ่ะก็รอไปก่อน การนี้สามารถใช้งานได้ใน Battle Phase นะครับ ให้เลือก monster Warlock ในสุสานแล้วหนึ่งตัว เลือกใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างครับ มี 2 อย่างให้เลือกนะ อย่างแรก อัญเชิญพิเศษครับ ตัวที่เลือกลงมาตั้งโจมตี แต่เอฟเฟกต์จะไร้ผล และไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้ อย่างที่ 2 ครับ ให้เลือกมาตั้งป้องกัน คือชุบมาตั้งป้องกันจากนะครับ monster Warlock เราครับห้ามจะถูกทำลายใช่ไหมครั้งแรกอะจาก battle มันจะไม่ถูกทำลาย คือกันตายได้ครั้งหนึ่งเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ก็จริงๆเป็นอะไรที่ดีนะ แต่มันใช้ได้แค่ในช่วง battle phase ไง เลยเป็นข้อเสียของใบนี้ โอเคที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะ เป็นการ์ดสามัญทั่วไป ส่วน Extra Deck ครับก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะก็ Dark Rebellion ครับเอามาสู้พลังเป็น rank C ตัวนี้ครับตัวไอตัว Dark Fear เนี่ยเป็นไม่ใช่สิตัว Keeper นะเป็นตัว rank 5ผมใส่มาเพราะว่ามีตัวนี้เผื่อได้เรียก สามารถทำลายการ์ดไงนะได้ใบหนึ่ง แล้วก็ King Arthur ผมไม่มี Excalibur นะผมเลยใส่เป็น King Arthur แทนซึ่ง King Arthur เนี่ยสามารถเล่น combo กับ deck นี้ได้อยู่นะเพราะเป็นนักรบธาตุดินด้วยเลยสามารถเล่นคู่ได้อยู่ แล้วก็แมงมุมแมงสาบแล้วก็แมงมัน ผีเสื้อไม่ใช่แมงมัน ส่วน skill ใช้ไม่ attack ช้านะทุกคนรู้อยู่แล้ว โอเคก็คงประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับไปเลย โอเครอบนี้ก็จะมี replay ให้ดูเล็กน้อยนะครับ ในเราได้เป็นไฟล์เริ่มก่อนใช่ไหมผมลืมแล้ว โอเคมือขึ้นไปนะถือว่าสวยอยู่เพราะมีเวฟฟิลนะเวฟฟิลนี่เป็นอะไรที่ดีมาก ผมก็ลงตัวนี้ไปครับเอฟเฟกเมื่อลงอัญเชิญพิเศษตัวนี้จากมือได้นะไอตัวนี้ แต่ผมยังไม่ใช้เวฟฟิลนะผมเก็บไว้ก่อนกลัวศัตรูมันทำลายทิ้ง <laughs> รู้สึกเสียดาย เราเจอไปแบ็คเป็นจิเชียนะทุกคนเขาใช้เป็นตัวนี้ด้วยไอตัวบล็อกพิเศษนะ ลงมาครับหาเมจิเชียขึ้นมือ มอบการ์ดไปหนึ่ง เขาตีมาครับเขาไม่อ่านเทคนะทุกคน <laughs> ไอตัวนี้ครับหลังสู้เสร็จนะทำลายเวทกับดักศัตรูได้ใบหนึ่ง ทำลายตัวนี้ไปเขาควรเอาเนี่ยตีตายคู่นะ ผมใช้เวฟฟิลครับเมื่อใช้งานสามารถหาของได้แน่นอนครับเราต้องยิบเป็นตัว7ดาวอยู่แล้ว แล้วก็ลงตัวนี้ไปครับ จากนั้น Battle Effect มันเริ่ม Battle นะอาจจะวิเศษ monster Warlock จากมือได้ผมก็จะลงตัวใหญ่ไปนะแต่ศัตรูยอมแพ้ไปก่อน อันนี้คือศัตรูเล่นพลาดนะเขาควรฆ่าไอตัวไอเนี่ยตัวลูกน้องไคโดก่อน ว่าเขามอบคามาคัตไปไงเขาเล่นพลาดเองหรือไม่ก็เขาไม่ได้อ่านเทค ก็ Warlock เนี่ยเป็น deck ที่ไม่ค่อยมีคนเจอมั้งเลยอาจจะ ไม่ค่อยมีใครรู้ skill นะ รอบนี้เราเจอจูไดนะทุกคนอันนี้ถือว่าหนักมืออยู่เกือบแพ้เหมือนกัน ผมได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับถือว่าโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยได้เริ่มหลัง โอเคมือถือว่าพอใช้ได้ครับ <laughs> จริงไม่ได้นะไม่มีเวฟฟิล ต่อใช้ในออสฟิวชั่นครับเรียกเป็นเบลฟในออสนะ <laughs> แล้วก็มอบเรียกแอร์แมนมาเอฟเฟกต์แอร์แมนเนอะหาของได้ มันจะเป็นตัวลิควิดครับ โอเคจบ turn ครับพอ turn แล้วครับจั่ว ใช้ไม่ต้องด้วยครับอันนี้ได้ใช้ด้วยนะจริงๆใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับย้ำเลยนะไม่ต้องใส่ก็ได้ วางเคาน์เตอร์3เม็ดนะ ลงตัวเวนตี้ไปครับแล้วก็ตัวน้องไก่ครับอัญเชิญพิเศษจากมือได้ปึ๊บ วางบัวมูลไว้ battle ตี เอาไป100เดียวพอเอฟเฟกครับได้จั่วหนึ่ง <laughs> ได้ใช้ด้วยนะ อันนี้เราจะได้ในเกม monster ด้วย ฟิวชั่นครับ นั่นแหละครับเขาต้องเรียกเป็นสไลด์อยู่แล้ว เราสไลด์ เมื่อลงนะครับหยิบของได้แล้วก็ตัวนี้ได้จั่ว2 ฟึบจริงๆอีกฝ่ายก็เล่นชำนาญแล้วนะแต่สึกเขาจะไม่ได้อ่าน text deck เรานะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไร อันนี้เขาเรียกเป็นสไลด์อีกตัวหนึ่งนะเอามายิงการ์ดมอบเราตาตีอันนี้ผมยังไม่เปิดบัวมูลครับเพราะคิดว่าศัตรูมันจะยิงบัวมูลไงเลยเก็บไว้ก่อนแต่อันนี้เกิดความคาดหมายครับเขายิง monster ครับ คืออันเนี้ย ไม่ควรทำนะทุกคนคือห้ามยิง monster ผมบอกไว้ก่อนเลยเอฟเฟกต์ครับเมื่อทุกคนมาจากเอฟเฟกต์การ์ดอัญเชิญพิเศษครับนี่ลงมาเลยตัวใหญ่ อันนี้ผมยอมเจ็บไปครับปล่อยไปเลย ตีมาครับใช้เอฟเฟกต์ครับ negate monster ที่ต่อสู้ด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2ครับปั๊มพลัง200แต่พลังก็ยังสู้ไม่ได้นะผมเลยต้องใช้โบมูลจับความ ไปความไป ปึ๊บ เขาตีมาเขาไม่อ่านเทคอีกแล้วนะครับเมื่อต่อสู้ครับ negate สไลด์ไปเอฟเฟกต์ปั๊มพลังหายครับตายห้า <laughs> อันนี้เขาพลาดเยอะมากแล้วก็เมื่อทำลายมอนได้จั่วหนึ่ง <laughs> คือเราชนะแบบงงๆอะจั่วครับอัญเชิญไป เอฟเฟกต์ครับเมื่อเห็นเพื่อนลงอัญเชิญไปตัวน้องไก่อันนี้ขึ้นมือเยอะมากเนี่ยจริงๆเรียกเป็น Dark Rebellion ได้ครับแต่ผมไม่เรียกนะ เอฟเฟกต์ครับ จั่วหนึ่งนะ เคาน์เตอร์หมดลงสุสาน ปั๊ม200ครับตีได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ตีครับเอาไป2,100โอเคศัตรูจนมุมแล้วนะเอ็กต้าได้เขาเลือกแค่4ใบด้วย โอเคเขาใช้ Miracle Fusion Time ครับอันนี้เขาไม่ได้ใช้ skill ใหม่นะใช้เป็น skill เก่า ถือว่าดีอยู่มั้ง แต่เขาน่าจะแพ้แล้วล่ะเพราะฮีโร่เขาเสียตัวเล่นหลักไปเยอะแล้วไงเนี่ยเหลือ3ใบเนี่ย เอฟเฟกต์แอร์แมนครับ negate ไปเลยครับจบ <laughs> negate monster ครับไอใบนี้ไอตัวไฟนะ เขามีฟิวชั่นเก็บไว้นะถือว่าโชคดีมาก แต่เขาหมดตัวเล่นแล้วไง ที่จริงคิดว่าจะเรียกเกสทอร์นาโดนะแต่เขาน่าจะไม่มีเขาเรียกเป็น Adocation นะ ปล่อยไปครับเราชนะแล้วนะ มา turn จั่วครับ ลงไปครับเรียกเป็น Dark Rebellion ครับ แน่นอนครับสู้พลังมา แล้วก็ตีปิดเกม นะฮะนี้ใช้ตัวนี้การใช้ตัวนี้ปิดไงก็ลืมแบบพลังไม่พอ <laughs> เลยเอา Dark Rebellion ตีปิด โอเค มาไปเล่นสดกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย โอเคขอแบบนิ่มๆนะ อู้เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังครับอีกฝ่ายเป็นสองพี่น้องวงกตนะ skill balance โอเคตัวเด็กแปลกๆอู้มีไฟฟิลครับแล้วก็มีตัว7ดาวด้วยนะถือว่าพอใช้ได้อยู่ ที่เหลือก็ดูว่าศัตรูเล่น deck ไรนะ เทียมิดว่ะโอ้โหนี่มันแข่งกันเวฟฟิลนี่ว่ะ เทียมิดเป็นเด็กครับที่เน้นเวฟฟิลนะ แต่เด็กเราเวฟฟิลแค่เก่งเฉยๆโอเคได้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งเนาะ ลำบากแล้วสิ รำคาญตัวสฟิงค์นะไอ deck เทียมิดเนี่ย โอ้ combo ขึ้นเลยเหรอ เวฟฟิลขึ้นเยอะเกิน มัน หาของใช่ปะหาของได้ มาแล้วตัวสฟิงค์ไอตัวแรกโกง แต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถเนี่ยโอ้มีการมอบว่ะชิบหาย กลัวการมอบไปเฉยนะ ก็เดินจั่ว โอเค เรากลัวการมอบศัตรูเฉยอ่ะ ใช้เมลเทนไหมครับ ตัวนี้มันโอเค เขาจะเปลี่ยน field หรือเปล่านี่เราต้องศัตรูนะ มีขึ้น chain อ๋ออาจจะไม่ขึ้น chain ตัวนี้ เอฟเฟครับหาของได้นะ ลำบากแล้วแฮะ แล้วผมจะเอ้ยเรามีโอ้เรามีเดี๋ยวนะเรามีทุกตัวนี่ว่า <laughs> เรามีทุกตัวเลยแฮะงั้นเราเอาเป็น แมมมอสดีกว่า จะลงตัวนี้ไปครับ ลงตัวมีดปอกผลไม้ไปครับ แล้วก็ใช้ตัวน้องไก่ครับอัญเชิญพิเศษ มีขึ้นอ๋อขึ้น chain น่าจะเป็น chain ตัวนี้ โอ้โหมีโอ้โห full combo เหรอไม่ธรรมดานะคนเนี้ย เดททอยได้ เขายอมรีมูฟเลยเหรอ แปลว่าน่าจะมีไอเนี้ย2 ใบ เอาวะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาไม่อาเทคเหรอ <laughs> คนนี้น่าจะไม่ได้อาเทคอีกคนนะครับอ่ะลงไป เอฟเฟกครับเมื่อถูกทำลายจากเอฟเฟกการ์ดลงสุสานครับ อัญเชิญพิเศษ Warlock 5 ดาวขึ้นไป โอ้อะไรวะเนี่ยเรียกจากมือจาก deck ได้นะผมเรียกจาก deck ดีกว่า แล้วก็ battle เลยครับ battle เมื่อเริ่ม battle phase ครับกด skill ลงพิเศษจากมือได้ตัวหนึ่งครับ อันนี้ผมลงแมมมอสไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าผมมีแมมมอสอยู่แล้วไงอ่ะก็ลงไปเลยครับตัว The Back ไปเลย Warlock Meteor Dragon มา โอเคเขาใช้ field ไม่ใช่ดิใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยน field นะ อันนี้ทำอะไรได้นะ ลง monster จากมือ อันนี้ปั๊มโอเคสวย อันนี้เราพอไหวแล้ว มาครับเราไม่กลัว ผมไปตั้งตีสิ นั่นแหละสวย <laughs> ไม่อ่านเทคกันหรือไงเนี่ยอ่ะตีไปครับไอตัวนี้มันบังคับให้เราไปตีนะ อ่ะตีครับ แน่นอนครับเอฟเฟกต์ negate สฟิงครับ <laughs> เขาไม่อ่านเทคกันนะเอฟเฟกต์ตัวแมมมอสครับ ทำลายการ์ดได้ใบหนึ่งครับ ทำลายลายดี เราจะทำลาย ใบนี้ดีกว่า ไม่ทำลาย field หรอกแล้วก็เอฟเฟกต์ที่3ครับกด ตีได้2ครั้งครับตี monster ได้ครั้งหนึ่ง แล้วบวก200ทุกตัว แล้วก็ negate ไปครับ negate ไปงั้นแหละ แล้วก็ตีปิดเกมครับ เขาไม่อ่านเทคกันทุกคนไอช่วงกลางเกมไงที่เขาใช้ไอตรงเนี้ยไอกับดักต่อเนื่องยิงมา เขาคือเขาพลาดแล้วนะเนี่ย <laughs> คือเขายิง monster เราไงเราเลยสามารถเรียก monster เพิ่มมาได้ โอเคเราได้เป็นไฟเริ่มก่อนครับ โอ้ น้องไก่ขึ้นมาเยอะเนี่ย2ใบเลยเหรอ อ่าฮะโอเคโอเค เราก็ลงไปเลยครับลงน้องไก่ไปเลยได้เขาชื่ออาร์เทมด้วยนะ <laughs> เอฟเฟกครับอัญเชิญพิเศษลงไปอีกตัวหนึ่งไปเราไปตั้งตีให้หมดเลย แล้วก็มอบไซโคนไป จบเลยครับนี่ ถ้าเขาทำลายมาเราก็เรียกเพื่อนได้ เวฟฟิลก็ยังไม่ขึ้นนะทุกคนนี่ตาที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ มีตั้ง2ใบ โอ้ยไม่จะโอ้ยยิงแม่ง ไม่ต้องหา
リバースカードオープン。
รำคาญ <laughs> เพื่อไอคนนี้มีใบเดียวด้วย เพื่อไอเฉยนะ โอเคสวย <laughs> นั่นแหละ หวังว่าคงไม่มี Magician ก็เดินจัว ไอฟอร์ต้าเหรอ ไอ อาจจะมีดปอกผลไม้ไป มีเชนครับ ไม่กี่ขึ้นนะเอ็กซีอะไรเด็ก คิงอาเธอร์ไหมเอามายืนคู่ได้นะทุกคนไปคิงอาเธอร์ <laughs> คือดีไหมเนี่ยคิงอาเธอร์เลยนะมอนเตอร์ซีดาว2ตัวครับเอ็กชิโดมาเลยคิงอาเธอร์ ไป ไม่ได้ใช้นานมาก บัตเทอร์เราจะคิงอาเธอร์ตีแม่งเลย ไปคิงอาเธอร์ฆ่ามัน เอาไอ้เวน <laughs> โอ้โห โอ้ เจอขาฆ่าไม่ถึง <laughs> อะไรวะเนี่ย เรานี่ฟอร์นะ ดีดทุกตัวเข้าเด็ก โอเคน่าจะเป็นมือใหม่ได้อยู่ ก็เดินจัวครับ เราไม่ต้องรีบละ จะเพลิน แล้ววงแหวนน่าจะไม่ครบ3มั้งนะถ้าครบก็น่าจะไปซื้อ ID มา โอเคอะไรวะนะ โอ้โห โอเคตัวนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้วแพ้แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม โอ้การ์ดบอล3ใบ เอาไป มีเชนนะเนี่ย โอเค เดินจั่วครับ โอเคแมมมอดเหรอ เชิญแมมมอดไป แบบเป็นต้องสั่งมือด้วยลงไปเลยแมมมอด แท็กชาร์จได้นะ แท็กชาร์จไปเลยครับ Battle
バトルだ。よし、モンスターで攻撃だ。
ไม่มีเวทกับดักหรอ มันก็ skill ครับ
モンスター効果発動。
อะไรเดีย ก็ทำลายการพึ่งมอบดีไหม การพึ่งมอบก็ได้ อู้โดนถูกใบป่ะนะน่าจะถูกอยู่มั้ง โอเค turn อันนี้ผมไม่หมอบเพราะว่าคิดว่าศัตรูมันจะมีแบบเวทกับดักไงเลยเก็บไว้
ターンエンド。俺のドロー。ターンエンドだ。
เอ๊ะก็เดินจั่วครับ
ドロー。
โอ้ได้ตกบอกผลไม้อัญเชิญไปเลยครับไอเวฟฟิลยังไม่ขึ้นเลยนะไอภูเขาเนี่ยไปไหนวะ battle ครับชนะแล้วนี่หว่า ตรงนี้ดีก่อน
よし、ダイレクトアタックだ。
ไม่เข้าไหม ไม่เข้าคือพี่แพ้เลยนะทำลายเวทกับดักได้
今だ。
ทามาคัดครับโอเค
カードオープン。トラップ発動。
ไม่ให้ครับไปวอลล็อกไฟลูกครับเนเกตได้ครั้งหนึ่งออกไป ไปผลไปซะ เดี๋ยวชนะละ เฮ้ยมีต่อ อ่ะ เอฟเฟครับ
モンスター効果
แล้วก็เอฟเฟครับ
モンスター効果
ไอตัวอันนี้ทำลายไว้กับดัก ตัวนี้หาของนะ แน่นอนเราก็เอาเป็น <laughs> ไม่ต้องการเวฟฟิลแล้ว <laughs> เอามาขึ้นมือแล้วทุกคนเวฟฟิล ไป2-1ปิดเกม อันนั้นมันแอคมิจิเชียนะถ้าใครจำได้ โอเค โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยครับกับการรีวิว deck Warlock นะครับ อันนี้ก็เป็นสายที่ผมจัดขึ้นมาแบบขำๆนะก็คือใส่แม่งครบทุกใบเลยยกเว้นไอ้ตัวเดียวคือตัวอะไรนะไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ใส่ใบเดียว ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบจริงจังครับก็เอาไอ้2ใบนะไอ้ไว้ต่อเนื่องเนี่ยออกไปเลยไม่ต้องใช้ แล้วก็ตัวเวทคอร์สูครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเอาออกไปก็ได้ครับ ก็จะเหลือว่าง2ช่องใช่ไหมก็คือให้ใส่เวทมาอีกใบหนึ่งก็เป็น3แล้วซึ่งอีกใบก็เป็นตัวของตัวนี้ใส่เพิ่มมาใบหนึ่งก็ได้หรือถ้าใคร ไม่อยากใส่ตัวนี้เยอะก็ใส่พวกการ์ดสามัญครับเพิ่มขึ้นมาจะใส่เป็นบัวมูลเป็นหอกหรือเอาไอ้นี่ออกแล้วเป็นกับดักเป็นพวกฟัดเกตคานาเดียเพิ่มก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ตัวเวนตี้ครับเวนตี้เนี่ยจริงๆ ถ้าใครไม่อวยนะไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับ skill มันไม่ค่อยดีนะมันต้องจ่ายหลาย800แล้วเพิ่มแค่800มันเลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็มีดีแค่ความน่ารักนะ <laughs> กับความสวยถ้าใครอวยก็ใส่มาแต่ก็แนะนำให้ใส่แค่ใบเดียวพอนะอย่าใส่เยอะ แล้วก็ตัวปอกผลไม้ก็จริงๆก็เก่งนะแต่มันหาของหลังจากสู้เสร็จไงและเกมเนี้ย ไม่มี main phase 2ก็คือสมมติเราหาเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บไว้ดูเล่น <laughs> ยกเว้นที่เราหามาเป็นเวทความเร็วสูงนะมันก็ใช้ได้เลยนะ ฉะนั้นตัวเนี้ยก็ใส่ใบเดียวพอ อันนี้ก็จะคือสล็อตที่เหลืออยู่นะ ส่วนตัวไคโดเนี่ยไอ้ลูกน้องไคโดเนี่ยใส่ใบเดียวก็ได้ครับ แล้วแต่นะ ก็จะมีว่าง 5 ช่องนะแต่ผมอันนี้ผมใส่ขำๆไงก็จะใส่ตัวนี้มา 2 ใบ ตัวนี้มา 2 ใบ ตัวไคโดใช่ไหม ไคโดใส่ไม่ได้งั้นใส่ตัวนี้ ใส่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือใส่ขำๆนะ แต่ถ้าใครแบบอยากจะจริงจังก็อย่างที่เห็นครับเมื่อกี้เหลือ5ช่องใช่ไหมที่ว่างอยู่ ก็ใส่พวกกับดักการ์ดเวทเพิ่มได้แล้วแต่เลยครับ โอเค โดยการ์ดทุกใบของ deck War Rock ครับ ก็อยู่ในบล็อกล่าสุดนะ อันนี้ก็บอกไปแล้วนะ อยู่หมดเลยนะ Shining Sunlight ถ้าใครเล่นก็คือเปิดบล็อกแล้วบล็อกเดียวเล่นได้เลย แล้วก็หาการ์ดสามัญเสริมมา พวกบัวมูลฮอกพวกเนี้ยใส่มาเสริมได้ หรือจะเป็น XC ก็สำคัญเหมือนกันครับ ก็คือ4ดาวพวกนั้น ใส่มา Dark Rebellion อยู่ใน Phantom นะ แมงมุมGalaxy Eye ตัวแมงซ่าครับอยู่ในนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่หน้าไม่ค่อยคุ้นนะครับ อยู่ในบล็อกของไอ้บล็อกเก้าหน่อย Shark Fang แล้วก็มีตัว <laughs> King Arthur นะ อันนี้ก็เป็นกราฟรีนะ ใช้ตัว SR แลกเอาได้ ตัวผีเสื้อหรือแมงวันอยู่ในโฮปเล โอเค ที่เหลือก็อยู่ในชั้นนี้สไลด์หมดเลยนะ อย่างที่บอกไป มา ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไปละ